ภาพของโรงพักขอเป็นเป็นแฟลต
ค่ะ
ของตำรวจที่ยะลานะครับ สภาพเนี่ยไม่ค่อยน่าดู มีการตั้งคำถามว่า
คือดู ดูเก่า ดูโทรม
เออใช่เป็นแฟลตหรือว่าเป็นสลัมกันแน่ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูแล้วก็จะมีคำชี้แจงของทางตำรวจด้วยนี่คือภาพที่ก็แชร์กัน
เนี่ยมีการ โพสต์กันนะคะตำรวจไทยสู้ๆนะค่ะ
ใช่แฟลตตำรวจหรือสลัมภาพมันก็ดูค่อนข้างเก่ามากจริงๆนะครับ
อืม
วันนี้มีคำอธิบายจากพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นแฟลตตำรวจที่สภ.ท่าธงที่ยะลา แต่คือมันมันรมันรกร้างมันยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าผู้รับเหมาเนี่ยทิ้งงานไปสิบกว่าปีแล้ว คือจริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยผบตรสั่งให้มีการแก้ปัญหา สั่งให้หาที่พักชั่วคราวให้กับตำรวจแล้วนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าจุดนี้มันยังสร้างไม่เสร็จ แต่ว่าพื้นที่ต่างๆไม่พอจริงๆครับ มีตำรวจบางส่วนเนี่ยขอเอาครอบครัวมาอาศัยอยู่ในแฟลตที่ถูกทิ้งร้างไว้แบบนี้ โดยที่รู้สึกว่ามันเป็นส่วนตัวมากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่พร้อมสำหรับการเข้าไปอยู่ หรือว่าการอาศัยก็ตามทีแต่มีการต่อไฟต่อน้ำเข้าไปเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วนะครับ
นะคะสำหรับการแก้ปัญหาระยะยาวเองนะคะผบตรเองนะคะก็บอกว่าจะของบประมาณมาเร่งดำเนินการให้เสร็จนะคะส่วนตำรวจที่โพสต์นั้นนะอาจจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าที่อยู่อาศัยแบบนี้ก็อยากจะขอความช่วยเหลือหน่วยอื่นๆที่จะสามารถช่วยกันได้นะคะไม่คิดว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจเสียหายอย่างไรก็ตามนะคะผู้การของยะลาเองเนี่ยก็พาสื่อไปดูเลยเนี่ยแหละค่ะพาไปชี้ให้ดูเลยนะคะว่าจริงๆมันก็คือไม่ได้แบบเป็นสลัมอย่างที่มีการแชร์มีการโพสต์กันแล้วก็ครอบครัวที่มาอยู่เนี่ยก็มาอยู่ด้วยความสมัครใจเพราะว่าบ้านน็อกดาวน์ที่สร้างไว้ให้เป็นบ้านชั่วคราวเนี่ยบางท่านไม่สะดวกเพราะมีครอบครัวอยู่ด้วยไม่มีความเป็นส่วนตัวก็เลยมาอยู่ที่นี่นะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ของบประมาณเอาไว้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าจะสร้างต่อให้เสร็จเนี่ยต้องใช้งบอีกประมาณสามสิบล้านบาทของบอนุมัติงบใช้ในปีหกสิบนี้ค่ะบอกว่าเรื่องนี้จริงๆผู้บังคับบัญชาไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
อ่า ใช่ใช่ อืม